อะเสียบ อะอะอะแจว ปลักเลย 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 อ้ายหลงฮักเจ้าแล้ว โอ้แม่แก้วผู้สาวดังแมบ อ้ายเห็นแล้วจึงแต่งเพลงแทร็ป อยากจะแรปมาบอกฮักเจ้า อะอะอะเสียบ อะอะอะแจว ปลักเลย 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 เจ้าเป็นสาวบ้านใด อ้ายเห็นแล้วใจมันละลาย อยากจะได้เจ้ามาข้างกาย โอ้สามวัยผู้สาวดังแมบ อะอะอะเสียบ อะอะอะแจว ปลักเลย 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 ปลักเลย